คุณผู้ชมคะการสร้างแบรนด์ที่เราคุยกันถึงวันนี้นะคะ เรากำลังลงลึกไปถึงเรื่องของการเกิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ เราเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ คุยกันต่อค่ะว่าเราจะสร้างแบรนด์ในยุคของ เอ อี ซี ได้ยังไงกันบ้าง อะไรจะไปแข่งกับเขาอะไรที่เรายังขาดเป็นจุดเพลี่ยงพล้ำของเขาอยู่บ้างนะคะ คุยกันต่ออาจารย์
อืม
มุมของประเทศต่างๆ กับไทยเรานะคะ เราเห็นจุดแข็งของเราพอสมควรนะคะทั้งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
จุดอ่อนของเราล่ะคะที่ต้องพยายามลบออกไปแล้วเอาจุดอื่นผลักขึ้นมา เทียบกับชาติอื่นๆนะคะ อีก สิบ ประเทศเนี่ยคืออะไรคะ
เอ่อ จุดอ่อนของประเทศเราเนี่ยณตอนนี้หนุ่ยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเอ่อความต่อเนื่องอะค่ะ คือทุกอย่างเนี่ยมันดูเป็น
อืม
short term ไปหมด มันไม่ค่อยจะมีอะไรที่เรียกว่า
สั้นๆ อืม
เอ่อเห็นเป็นแผนระยะยาวแล้วก็ต่อเนื่องทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของเอ่อ
ค่ะ
short term project short term gain
เป็น
เออ
ดอท คอม ซะละ
เออ
ทุกอย่างอยู่ที่นี่ปลายนิ้วกด
ค่ะ
อะไรเกินปลายนิ้วกดมองไม่เห็นละแล้วลืมไปว่าผลของการกดนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันเละเลย
เออ
วันนี้กลายเป็นว่าเราลืมกันไปแล้วว่าสิ่งที่เราอุตส่าห์สร้างกันมาเป็นเวลานานเนี่ยเรามีอะไรบ้างไปสนใจกับไอ้คำว่ากระแส
อืม มากเกินไป
มากเกินไป
อืม
พอจับกระแสมากเกินไปแล้วหันเหวี่ยงไปทางกระแสตลอดเวลาผมถามว่าไอ้กระแสในตัวดีทำให้ความต่อเนื่องขาดสะบั้นเลย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วคนไทยเป็นคนเก่งนะคะ คนไทยเนี่ยถ้าเราพูดในแง่ของ talent เนี่ย
อืม
เปรียบเทียบกับ ระดับโลกเลยเนี่ยหนุ่ยก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าคนไทยเนี่ยมี talent ที่เก่ง
อืม
คนไทยเนี่ยเก่ง
อืม ที่บอกว่าขาดความต่อเนื่องนี่คือ นี่คือในแง่ของ การวางนโยบายเบื้องบนลงมา หรือว่าเป็นเพราะว่านิสัยหรือวัฒนธรรมของคนไทยเป็นแบบนี้อยู่แล้วคะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากว่าเอ่อหรือว่ามันทั้งทั้งทั้งสองส่วนนะคะ คือในเรื่องของนโยบายภาพใหญ่เนี่ยบางทีมันก็อาจจะขาดความต่อเนื่อง
ค่ะ
ในในเชิงของเอ่อนโยบายด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือคนไทยเองเนี่ยก็มีนิสัยที่เรียกว่า
อืม
ชอบทำอะไรแบบสั้นๆนะคะ ไม่ค่อยคิดอะไรไกลๆ มีความรู้สึกว่าก็
เออ
ไม่เป็นไร
อืม
ทำไปก่อน
อืม
<laughs> มีอะไรขึ้นมาก็เดี๋ยวค่อยเอ่อว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม
เออ
ลองลองดูไหมเรามีวิดีโอคลิปตัวหนึ่งอะ
ค่ะ ไม่เป็นไรเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเหมือนกันแล้วดูซิว่ามันเป็นยังไง
ไม่เป็นไรเหมือนกัน
อ่า ค่ะ เชิญค่ะ
ที่จริงผมเข้าโฆษณานี่นะ
ถ้าถ้า
มันสะท้อนความรู้สึกของความโอบอ้อมอารีมากทีเดียว
เอ่อถ้าในเชิงของการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะดี
อืม
ในเชิงของการท่องเที่ยวเนี่ยดี
ค่ะ
และเป็นที่ผมชอบมากที่สุดคือเขาดันจับคนคนต่างชาติให้มาพูดคำว่าไม่เป็นไรแทนที่จะเป็นคนไทยพูด
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็หนังโคตรเรื่องนี้กลายเป็นว่ามุมมองของต่างชาติที่ชอบประเทศไทยซะเหลือเกิน
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
อืมไม่พลื้มพลื้นะเอามันทุกชาติไอ้ทุกทุกทุกแสลงนะ
อันนี้มันเหมาะกับการทำแคมเปญท่องเที่ยวค่ะเพราะว่าเวลาเป็นแคมเปญท่องเที่ยวเนี่ยมันต้องใช้เรื่องวัฒนธรรม
幸せは旅の途中にあると思う？それとも
คือเวลาเป็นแคมเปญท่องเที่ยว
อืม
終点にあると思う？
เนี่ยไอ้ Thainess เนี่ยต้องเอามาใช้เยอะๆ
อืม
อืม แต่ไอ้ Thainess บางตัวเนี่ยมันเอามาใช้กับ การพาณิชย์ไม่ได้
ค่ะ
เอามาใช้กับการสร้างแบบ export brand ไม่ได้
เพราะอะไรคะ
คืออย่างแบบไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเอามาใช้ได้ยังไงอะคะ
อ
อืม
มันต้องมาแปลงอีกทีหนึ่งอะค่ะว่า
ืม
ค่ะ
อ๋อไอ้ไม่เป็นไรเนี่ยมันมาจากคำว่า hospitality หรือเปล่า
อืม
ไอ้คำว่า
service
ไม่เป็นไรเนี่ยคือมันต้องมา relate อีกทีหนึ่งอะค่ะแต่มันมันแต่ที่มันต้องมีคนมาเขียนภาพไงคะว่าอ๋อภายใต้แนวคิดความเป็น
อืม
Thainess ว่าไม่เป็นไรเนี่ยเวลาเอามาใช้กับการท่องเที่ยวใช้ภายใต้ธีมแบบนี้ เวลาจะ apply มาเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพเศรษฐกิจ
อืม
เอามาใช้กับ service business แล้วกัน เพราะว่ามันจะไปทำอะไรให้คนมีความรู้สึกว่า โอ้ยคนไทยเนี่ยดีลง่ายเข้าใจง่าย เวลาที่จะเอามาใช้กับเรื่องอื่นเนี่ยจะเอามาใช้แบบไหน คือมันต้องมีคนมาวางไอ้พวกเนี้ยค่ะ
อืม
พอไม่ไม่มีคนวางเนี่ยมันก็เลยจะกระจัดกระจายกระเจิดกระเจิง ก็จะเสียดายสิ่งที่มันเป็นข้อดีๆของประเทศ
ผมกลับมองอย่างนี้ ไม่เป็นไรเนี่ย จะต้องไปอยู่ที่ leader นะ
ยังไงคะอาจารย์
ผู้ที่ผู้นำเนี่ยถ้าเขาพูดคำว่าเป็นไรในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงและเลวร้ายเนี่ยเขาต้องเป็นคนที่ innovative และเก่งมากๆในการจัดการและบอกว่าจะแก้ปัญหาไอ้ของนี้ให้ได้อย่างไร ถ้าเราพูดตรงนั้นนะถอดจากคำว่าวัฒนธรรมไปว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการให้ได้นะฮะนั่นคือความอบอ้ออารีและจัดการได้ใช่ไหมครับทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นคือพอไม่เป็นไรเกิดขึ้นแล้วมันชี้หน้าไปทุกคนเลยพอก็ออกมันเป็นเพราะไอ้คนนี้คนนั้นแทนที่บอกว่าไอ้คนนั้นรับปัญหาเข้ามาและดูว่าจะแก้ไขอย่างดีที่สุดยังไงแล้วมันจะทำให้อะไรครับ unity ของทั้งทีมดีขึ้นมา
อืม
ผมยกตัวอย่างนะครับ วันนี้เราบอกมีกีฬาตัวหนึ่งนะกีฬาอันหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันขึ้นมาและผมดีใจมากว่ากีฬานี้ขึ้นมาได้นะครับนั่นคือกีฬาวอลเลย์บอลและไม่ใช่ชายซะด้วย
เป็นวอลเลย์บอลหญิง
เป็นกีฬาวอลเลย์บอลหญิงซะด้วยที่ขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยนะครับไม่มากเท่าไหร่แต่ถามว่าสำหรับ progress ในปีหรือสองปีที่เขาได้ขนาดนี้ผมคิดว่ามหัศจรรย์มากเหล่านี้ไม่เป็นไรเราฟังดูสิครับตัวโค้ชพูดบ่อยไหมครับ
อืม
นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้เกมอย่างนี้เดี๋ยวเราแก้เกมอย่างนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้เกมอย่างนี้อย่าเพิ่งหมดกำลังใจสู้ต่อไปนั้นมันเป็นคุณลักษณะของ leadership หรือเปล่า
ทุกอย่างในชีวิตเนี่ยต้องมีเอ่อ definition ที่ชัดเจน
อืม
วันนี้เนี่ยปัญหาหลาย ๆ อย่างมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะเวลาที่เรายึดกับแต่คำพูดแล้วก็ไม่มีการตีความ
ค่ะ
แล้วเราปล่อยให้คำหนึ่งคำเนี่ยตีความไปได้สิบความหมายเนี่ยค่ะมันสร้าง
อืม อืม
unity ไม่ได้ เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีคนที่ต้องมาเขียนให้ชัดเจนว่าภายใต้คำว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
หมายความว่าอะไร
อืม
ไม่เป็นไรหมายความว่า never mind ไม่เป็นไรหมายความว่า don't give up ไม่เป็นไรหมายความว่าอะไรคือไม่งั้นคนก็จะ
ไม่ไม่ get ไม่
เหมือนในในในภาษาอังกฤษ
อื
perceive
เนี่ยค่ะ มันก็เลย
อๆ ๆ ๆ ๆ
นะ
กลายเป็น take it for granted ถูกไหมคะทุกอย่างแบบ
อืม
ไม่เป็นไร
มันจะไม่ authentic ขึ้นมาใช่ไหม
ไม่ take ไม่เราไม่เคย
อือ ๆ ๆ
ยึดอะไรแบบเป็นเรื่องสาระ
อืม อืม
ทุกอย่างไปเรื่อยๆ คือถ้าเราไม่เขียนเอาไว้ให้มันชัดเจนนะคะ
อืม
มันอาจจะถูกตีความไปกลายเหมือนกับเกิดเราสร้างแบรนด์ให้กับองค์กรนะคะ ไม่เขียนให้ชัดเจนเนี่ย พฤติกรรมของคนในองค์กรก็เอ๊ะตกลงหนูต้องทำอะไรยังไงเนี่ยเพราะหนูก็ไม่รู้ว่าคำที่พูดมาเนี่ยมันแปลว่าอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ความจำกัดความที่ชัดเจนในแต่ละเรื่องแต่ละราว
อืม
ไม่งั้น implement ไม่ได้
อืม
สงสัยเราจะต้องเรียนแบบสิงคโปร์แล้วมั้ง efficiency ของสิงคโปร์คือการที่ข้อที่หนึ่งนะครับเขากำหนดไว้ชัดเจนว่าแต่ละเรื่องเป็นเรื่องอะไรถ้าเขาพูดจาจนกระทั่งทุกคนรู้เรื่องเข้าใจกันหมด
ค่ะ
พอทุกคนมีความเสมอภาคในความรู้และเข้าใจเข้าหมดเนี่ยเข้าใจในวิสัยทัศน์และทิศทางของภารกิจชัดเจนตรงนั้นน่ะการเดินต่อเนื่องไปมันถึงสำเร็จ
ใช่ ใช่
แล้ว
อืม
ค่ะ
เรื่องที่สองคือว่าเขาก็รักษาคำว่าสมดุลนะครับที่เกิดขึ้นในการกระทำโดยว่าทุกส่วนทุกสัตว์เนี่ยจะได้รับค่าตอบแทนหรือความสมดุลในสิ่งที่เขาทำออกไปให้คุ้มค่า
ค่ะ
เมื่อความสมดุลเกิดขึ้นมานั้นงานใหม่ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงย่อมเกิด
อืม
ทีนี้ไอ้สูตรเนี่ยมันเป็นสูตรทางการบริหารเราเรียกองค์การนะครับเรามาจากคำว่า communication motivation และคำว่า innovation ที่จะเกิด
อืม
แต่ละสามตัวนี้มันเป็นสิ่งที่เราขาดไปมั้ง efficiency เราขาดไปจริงๆเราขาดไปเยอะนะวันนี้กลายเป็นว่าคุณหนุ่ยมาวันนี้ตีเรากระจุยเลยนะเนี่ย
อืม
ตั้งแต่คำว่า orchestration ที่เห็นภาพชัดมากแล้วสะท้อนภาพคำว่า
ค่ะ
orchestration กลับไปที่ทีมวอลเลย์บอลที่เราเห็นว่าเฮ้ย conductor เก่งว่ะ
อืม
แล้วเล่นจนกระทั่งเนี่ยนะฮะไอ้คำว่า orchestra ของคำว่าวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยขึ้นมาได้แต่ทีนี้ถ้าบอกเรามองเห็นตัวอย่างนี้เราไม่ adapt เอาตัวอย่างนี้กลับไปใช้กับเราหรอครับ
อืม
นะฮะเพราะว่าเราเราบอกว่าทุกคนเห็นไหม branding ของวอลเลย์บอลหญิงเกิด พอวอลเลย์บอลหญิงเกิดเปิดขึ้นมาบนทีวีทุกคนหันไปดูป่ะ
อืม ค่ะ
branding มันแรงพอทำให้สปอนเซอร์วิ่งเข้าหา ตัวตัวนักกีฬาป่ะ
อืม แต่สำคัญจริง ๆ ก็คือว่าผู้เล่นที่อยู่ในเกมต้อง ต้องมีศักยภาพดีพอ
ต้องมีศักยภาพค่ะ เหมือนเหมือนกับเหมือนทุกอย่างอะค่ะพี่หนุ่ยว่าคือทำแบรนด์เนี่ย ถ้า Product มันไม่ดีไม่ perform เนี่ย
มันก็ยาก
ทำให้ตายก็ไม่ได้แบรนด์ค่ะ
<chuckles>
ก็มันก็เหมือนกับไม่ได้สร้างชื่อเสียงอะกลายเป็นเนี่ยไปสร้างอะไรที่เรียกว่าเลื่อนลอย แล้วก็จะต้องคอยแบบหลบเลี่ยงโกหกเข้าไปวันๆ เพราะว่าของมันไม่
อืมๆ
work อะเพราะฉะนั้นเนี่ยแผนก พี อาร์ อาจจะต้องทำงานหนักมากเลย เพราะว่าจะต้องคอยแก้ crisis
เออ
แต่ถ้าของมันดีเนี่ยโอ้โห คนทำแบรนด์นี่มันมีความมั่นใจในการที่จะสื่อสาร
ค่ะคือ
ชื่อเสียงมันจะเกิดขึ้นมาได้ง่าย
คือในมุมของประเทศไทยเรา มันก็ต้องไล่เรียงไปนะคะ ประชาชนอย่างเรา ๆ ก็ต้องทำตัวให้มีศักยภาพ มีคุณค่าด้วย
ใช่ค่ะ
มุมของผู้นำประเทศก็ต้องมีวิสัยทัศน์ที่ดี
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างมันเป็นรูปเป็นร่าง
ค่ะ ค่ะ
ให้คนเขาเห็นภาพชัดเจนว่าจริง ๆ แล้วไทยจะเคลื่อนไปทางไหน
ค่ะ
ตรงนั้นสำคัญ
กลับไปถึงคำว่าสมดุลของ คุณหนุ่ยเลย
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ที่มันไม่ได้เรื่องคือผมไม่เชื่อนะครับว่าคนหนึ่งคนใดไม่มีความสามารถ นะครับคนหนึ่งคนใดมีความสามารถแต่อยู่ในเขตขอบเขตของความสามารถของเขาไอ้ผลที่มันเกิดขึ้นในวันนี้คือเราไปเย่อหยิ่งนึกว่าเราสามารถอย่างอื่น
อืม
แล้วเราแถลไปทางอื่นในส่วนที่เราไม่ได้เป็นเพราะฉะนั้นนั่นคือการบิดพลิ้วไปจากความสมดุลของเราแล้ว
ค่ะ
พอผิดพ้นไปปั๊บเนี่ยนะคุณไม่สามารถจะ manage ความผิดเพี้ยนนั้นได้หรอก
อืม
ฉะนั้นตอนข้อที่หนึ่งก่อนจะเริ่มที่รักษาความเออทั้งหมดได้คุณต้องยอมรับซะก่อนว่าตัวคุณอยู่ตรงไหน
ค่ะ
แล้วอย่าออกนอกกรอบของตัวคุณ
อืม
แล้วกลับมาหา
ไอ้ไอ้ไอ้นี่คือวงแรกของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะคะ
ปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงเลย
คือต้องรู้จักตน ไม่รู้จักตนก็ประมาณตนไม่ได้
อืม
ไม่รู้จักตนก็ไม่รู้ว่าทำแบบไหนถึงจะมีเหตุมีผล ไม่รู้จักตนก็ไม่รู้ว่าการทำแบบไหนมันถึงจะมีภูมิคุ้มกัน
แล้วเราทำยังไงให้เศรษฐกิจพอเพียงมันก้าวไปถึงจุดที่เรา เรามีเรื่องของการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องเราได้ ได้ในแง่ของเศรษฐกิจด้วยอะคะ
เออเวลาทำเวลาดุยไปทำแบรนด์ให้กับลูกค้าหรือว่าไปแนะนำเรื่องการตลาดเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยก็จะใช้คำว่าการสร้างแบรนด์อย่างพอเพียงเลยนะคะ
อืม
จะลุกขึ้นมาสร้างแบรนด์เนี่ยหรือว่าจะทำการค้าเนี่ยก็ต้องทำอย่างที่คนรู้จักตนนะ
ฮะ
ค่ะ
ถูกไหมคะเราไม่รู้จักตนเนี่ยเราก็แค่ทำอะไรในเห็นช้างขี้ก็จะขี้ตามช้างอ่ะ
อืม
มีเงินอยู่เท่านี้มีคนอยู่เท่านี้มีของอยู่เท่านี้แต่เห็นคนนั้นเขาทำโฆษณาขนาดนั้นเฮ้ยฉันอยากทำบ้างว่ะไม่ได้ดูดูเลยว่าเอ๊ะเรามี
อืม อืม อืม
กำลังหรือเปล่า
ศักยภาพที่ไปได้เปล่า
ขนาดไหนอืม
เรามีศักยภาพหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเข้าสู่การแข่งขัน แล้วก็มีชัยอย่างยั่งยืนเนี่ยต้องแข่งอย่างคนที่รู้จักตัวเอง
อืม
ต้องรู้จักกำลังของเราจะได้เลือกชกได้ถูกคู่ ถูกไหมคะไม่ใช่แบบไปชกสเปะสปะ
อืม
ไม่มีเหตุไม่มีผลโดนกองอยู่
โดนกองอยู่ <chuckles>
อะไรก็ไม่รู้คือ
ค่ะ
อืม
คือถ้าเราเริ่มเอาเข้าใจในสิ่งที่ในหลวงท่านสอนเราเนี่ยจะรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็น global practice หมดเลยนะคะ
อืม
การสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยก็คือเรื่องของการบริหารความเสี่ยงแท้ๆเลย
อืม
ถูกไหมคะ การที่จะลุกขึ้นมารู้จักตนเนี่ยมันก็คือการทำพวกเอ่อ self assessment การทำเอ่อ brand ดี เอ็น เอ
อืม
การที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรอย่างที่เรียกว่ามีเหตุมีผลเนี่ยก็คือเรื่องของ strategic management
อืม
อืม
ไม่ได้มีอะไรที่โอ้โหหลุดไปจาก globalization ตรงไหนทั้งสิ้นเลย
อืม
นะคะท่านยังสอนด้วยว่าจะทำอะไรก็ไม่ใช่ดูแต่ตัวเรานะช่วยมีองค์ความรู้นิดนึงต้องรู้ว่าโลกไปถึงไหนคนเข้าไปถึงไหน
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องเอาเรื่องของจริยธรรมเนี่ยมาตัวสร้างสมดุลไม่ใช่ว่าคิดว่าฉันเก่งแล้วฉันจะทำยังไงก็ได้
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเป็นทุกอย่างเลยนะคะที่มันเป็น global practice ที่แบบมาประกอบกันให้เป็นแนวทางในการทำที่เรียกว่าง่ายกับชีวิตมากเลยเพียงแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปใส่ใจศึกษา
อืม
อืม
พ่อท่านสอนเราดีนะ พ่อท่านสอนแค่คำว่าเศรษฐกิจพอเพียง นะฮะแต่เราไม่ได้ฟังคำพ่อสอนสอนพ่อให้ชัดเจนมากพอมั้ง
ค่ะ
นะครับเพราะเห็นว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อที่ท่านสอนมาเนี่ยท่านตีความไปถึงทุกอย่างเลยแม้กระทั่งการเป็นเดิมเนินชีวิตการอยู่ความสมดุลทุกอย่างท่านสอนเบ็ดเสร็จอยู่ในคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงและตัวนั้นน่ะมันจะนำมาซึ่งคำว่า branding หรือคำว่า Thailand คืออะไร branding คือนามสกุลของท่าน นามสกุลของพวกเรา
อื
เราจะรักษานามสกุลคำว่าไทยแลนด์อย่างไรในเมื่อถ้าเราบอกว่ารักพ่อองค์เดียวกันแล้ว
ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราคุยกันวันนี้คุณผู้ชมคะ ยังมีความหวังอยู่นะคะ
ครับ
อีกไม่นานเราจะเข้าสู่ เอ อี ซีนะคะแต่เราก็ยังมีความหวังว่าเราจะสามารถใช้เวลาที่เหลือช่วงเวลาเหล่านี้
ครับ อืม
เก็บเกี่ยวสิ่งที่เราคุยกันไปวันนี้แหละนะสร้าง
ครับ
branding ของประเทศไทยได้นะคะขอบคุณมากนะคะ
อืม
วันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณหนุ่ยครับขอบคุณครับคุณจูนครับ
ค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับ Marketing กันนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ แบบนี้เวลาเดิมนะคะ แล้วก็เข้าไปดูใน Facebook ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
นะ Facebook
ใน Facebook
อ่า Marketing อ่า Marketing กันเลยครับ
Marketing กันเลยนะคะ
นะ M A R K I K E T I N G วรรคและ
อ่า
G U N กันเลย มีให้ทุกตอนครับ
มีให้ตลอดนะคะ เอาละค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะลากันไปก่อนแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ